ทุกวันนี้เรายังเป็นแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า
เริ่มงาน8 โมงเช้า แต่กว่าจะได้ทำงาน
มันบอกไม่ได้ทำอะไรเลย
เม้าท์มอยเอย ช้อปปิ้งเอย ดูหนังเอย ฟังเพลงเอย
พระเอกคนนั้นอะที่บอก
ฮ่า 5 โมงแล้วได้เวลากลับบ้าน
ความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การทำงาน ถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดทำเรื่องพวกนี้ให้เป็นเรื่องเคยชินเถอะค่ะ อย่าให้องค์กรหรือบุคลากรต้องมาเสียเวลานั่งจับผิด หรือตรวจสอบการทุจริตเราทุกคนต้องกลับมาปลูกฝังจรรยาบรรณค่านิยมความซื่อสัตย์ให้ตระหนักรู้ถึงความโปร่งใสในการทำงาน
No.
ซื่อสัตย์ ใครก็ตามที่ขาดธรรมข้อนี้ ชีวิตก็จะเจอแต่ความยากลำบาก ทำงานให้ตายก็หาความเจริญไม่ได้
ไม่ต้องรอให้เห็นทุกข์เราก็สามารถเห็นธรรมได้ค่ะทุกคน จงท่องคาถานี้ให้ขึ้นใจ ซื่อสัตย์โปร่งใสยุติธรรม คำนึงถึงชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม ฉัน นุ่น อมรัตน์วิโรจน์ไปแล้วค่ะทุกคนเขาให้เวลามาน้อยมากเลยค่ะ1 นาทีเอง บ๊ายบาย